สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรากลับมาแล้วนะครับ กับช่อง Boyric หลังจากที่หายไปประมาณ 5 วันได้ ท่านผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่าในยุคกลางเนี่ย เราแน่ใจจริงๆหรือว่ามันจะมีแค่ ศักดินาแล้วก็การทำงานทำไปเรื่อยๆ เพื่อจะรับใช้เจ้านายแล้วก็รอเวลาทำสงครามอะไรต่างๆ ซึ่งแน่นอนครับว่า แน่นอนมันต้องมีการพัฒนา และวันนี้ครับผมจะมาพูดถึงการค้าขายในช่วงยุคกลางนะครับ โดยผมเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2 part นะครับ ในวิดีโอนี้เป็น part แรกและอันต่อไปเป็น part ที่2นะครับ โดย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเกริ่นนำให้ก่อนก็แล้วกันนะครับว่า ในการค้าขายช่วงยุคกลางเนี่ยจริงๆเนี่ยมันมีมาตั้งแต่สมัยสงครามครูเสดแล้วนะครับ จนถึงช่วงปลายยุคกลางเลย โดยในเส้นทางการค้าขายในช่วงสงครามครูเสดเนี่ยแล้วก็หรือในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยนะครับ ผมเนี่ยจะเอาไว้แยกเป็น part 2นะครับ ส่วน part แรกวันนี้เนี่ย เราจะถัดมาในช่วงศตวรรษที่ 13 นะครับ ในช่วง บริเวณทะเลบอลติกจนถึงทะเลเหนือนะครับ ก็คือ ยาวไปตั้งแต่ประเทศอังกฤษ ยาวไปถึง ท่าเรือบางแห่งที่แถบรัสเซียเลยนะครับ และวันนี้ผมก็ขอนำเสนอ เส้นทางการค้าขายของสันนิบาตฮันซานะครับ หรือว่า League of Hansa ก็ในช่วงนี้นะครับจะเข้าสู่ช่วงเกริ่นนำสั้นๆก่อนนะครับ เอาเป็นว่า คือเรื่องของสันนิบาตฮันซาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ เอาจริงๆคล้ายๆกับเรื่องที่ผ่านๆมานะครับ ที่ผมทำในช่องไป มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะใหม่ มากๆนะครับ แต่ว่า มันมีเบสิกพื้นฐานตรงที่ว่า ช่วงของสันนิบาตฮันซาเนี่ยมันเป็นช่วงรอยต่อนะครับ ระหว่างช่วงปลายยุคกลางกับยุคเรเนซองส์แล้วก็การสำรวจอะไรต่างๆนะครับ ทำให้การเข้าใจเกี่ยวกับอะไรพวกนี้เนี่ย มันไม่ได้ยากสักเท่าไหร่นะครับ เป็นว่าเดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องเลยก็แล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เอาเป็นว่าเรามาทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าสันนิบาตฮันซาหรือว่า League of Hansa เนี่ยมันคืออะไร League of Hansa เนี่ยมันคือการรวมตัวทางการค้าหรืออะไรทำนองนั้นนะครับของหัวเมืองต่างๆในบริเวณทะเลเหนือจนถึงทะเลบอลติก ซึ่งการรวบรวมมาที่นี้มันก็จะเป็นในลักษณะ หลายแบบนะอย่างส่วนใหญ่เนี่ย ที่เห็นได้ก็จะเป็นพวกผลประโยชน์ทางการค้าหรือสิทธิประโยชน์สิทธิในการคุ้มครองหรือ อะไรต่างๆนะครับ โดยภาพรวม ส่วนอันนี้นะครับจะเป็นแผนที่ของเส้นทางการค้านะครับของสันนิบาตฮันซา ก็คือพวก กลุ่มเมืองหรือว่าพวกพ่อค้านะครับที่อยู่ในองค์กรนี้ ซึ่งจากเส้นทางการค้าเนี่ยมันก็จะยาวไกลมากนะครับตั้งแต่ประมาณ เนเธอร์แลนด์หรืออังกฤษนะครับยาว ขึ้นไปถึงนอร์เวย์แล้วก็จะมีต่อมาอีกสายหนึ่งนะครับเข้าไปในทะเลบอลติก ผ่านเดนมาร์กแล้วก็อาจจะผ่านท่าเรือในเขตจักรวรรดิโรมันศักดิ์สิทธิ์แล้วก็โปแลนด์ด้วยนะครับ แล้วก็ยาวขึ้นไปจนถึงสวีเดนแล้วก็ฟินแลนด์รัสเซียอะไรประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่ง ใช้คำว่าสันนิบาตฮันซาเนี่ยจะมีอำนาจสูงมากนะครับในช่วง ศตวรรษที่ 13 ถึง 14 นะครับเนื่องด้วยเหตุผลทางการค้าก็คือผูกขาดทางการค้า ตั้งแต่ อังกฤษยาวขึ้นไปเลยนะครับซึ่งถ้าดูในแบบยุโรปเนี่ยมันก็คือ ในทะเล ที่ก็คือฝั่งทางเหนือหมดเลยเนี่ยครับก็จะถูกกุมอำนาจโดยองค์กรนี้ นะครับโดยภาพรวม ในส่วนของ ใช้คำว่าเป็นจุดศูนย์กลางในการค้าขายแล้วก็อะไรต่างๆนี่ครับก็คือเป็นเหมือนแบบ เป็นศูนย์กลางอะคล้ายๆคล้ายๆเมืองหลวงนะครับจะอยู่ที่เมืองลูเบกที่ แถบปัจจุบันจะเป็นประเทศเยอรมันนะครับ นั่นนะครับก็คือข้อมูลเบื้องต้น โดยในส่วนของจุดกำเนิดนะครับ ก็คือมันจะเป็นการรวมตัวกันนะครับของ พวกพ่อค้าเยอรมันนะครับทางฝั่งตะวันออกก็คือตั้ง แต่พวกทะเลบอลติกเป็นต้นไปนะครับตั้งแต่ตรงแถวแถวโคเปนเฮเกนนะครับแล้วก็ออกไปทางตะวันออก ก็จะเป็นทะเลบอลติกแล้วก็ พวกเขตที่เหลือนะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือพ่อค้าเยอรมันจากทางตะวันตกนะครับก็คือ จะเป็นเมืองแฮมบูร์กแล้วก็ออกไปทางแถวแถวอังกฤษแล้วก็ เนเธอร์แลนด์นะครับประมาณช่วงนั้นซึ่งจุดเริ่มต้นมันก็ อยู่ที่ว่าเมืองลุยเบกเนี่ยเขาได้ทำการเซ็นสัญญาเป็นพันธมิตรนะครับกับเมืองแฮมบูร์ก ซึ่งทั้งสองเมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองที่ ใช้คำว่าเป็นศูนย์กลางการค้าขายโดยเฉพาะลูเบกนะครับที่เป็นศูนย์กลางการค้าขาย ของพวกพ่อค้าจากเวสต์ฟาเลียแล้วก็แซกโซนีนะครับ โดยรวมแล้วก็ยังเป็นเมืองที่ ใช้คำว่าพวกแหล่งทรัพยากรเนี่ยใช้คำว่าดีพอสมควรเลยนะครับโดยเฉพาะปลา ความจริงคือ ผมจะพูดว่าปลาก็จริงนะครับแต่ว่า มันก็เป็นแค่หนึ่งใน สิ่งต่างๆที่อยู่ในบริเวณนะครับเพราะว่า บริเวณนั้นเนี่ยก็มีแหล่งทรัพยากรอย่างเช่นพวกไม้ แร่เหล็กอะไรอย่างนี้นะครับ ที่กระจายอยู่ทั่วพื้นที่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าเรื่องดีกว่านะครับ ในส่วนของเส้นทางการค้าขายเนี่ย ผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับ ก็คือตั้งแต่อังกฤษยาวไปถึง รัสเซียเลยนะครับ ในส่วนของตัวอย่างสินค้าเนี่ยก็จะอย่างเช่นพวก ไม้ขนสัตว์ ลินินนะครับ ซึ่งเป็นพืชนะครับในที่นี้ ยาง น้ำผึ้ง แล้วก็ของจำพวกแร่อาจจะมีบ้างนะครับ อะไรประมาณนั้น แต่ที่เราสามารถเห็นได้ในแมปนะครับ ก็อาจจะเป็นของจำพวกเช่น พวกข้าว พวกธัญพืชอะไรอย่างนี้นะครับ ที่มาจากเขต จักรวรรดิโรมันศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็Teutonic Order นะครับ บางส่วน หรืออย่างของจำพวก อัมพันธ์นะครับ amber ก็จะอยู่แถวแถว port ดานซิกนะครับ อะไรประมาณนี้ แล้วก็ของจำพวกยางนะครับ ที่ ด้วยเหตุผลบางอย่างมันก็จะไป อยู่แถวแถว ตอนบนนะครับ สักแถวแถวสัก เอสโตเนีย รัสเซีย ฟินแลนด์ อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง จริงๆเนี่ยข้อมูลในส่วนนี้มันลึกพอสมควรนะครับ แต่อันนี้คือ ผมขุดมาให้ตื้นๆนะครับ เป็นในฐานะที่เข้าใจ แล้วก็ สิ่งสุดท้ายนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆคือมันแทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับ เหมือนตอนแรกที่ผมได้พูดไปคือ มันน้อยมากๆ เพราะว่ามันก็คือการค้าขาย แค่ว่ามันเป็นช่วงยุคกลาง เก็ตไหม ซึ่งมันไม่ได้เห็นบ่อย แต่ถ้ามันมีแล้วก็เข้าใจได้นะครับ แล้วก็สิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะ inform ทุกท่านนะครับ ก็คือ ยุคกลางมีเงินนะครับ แต่ว่า ส่วนใหญ่เงินมันจะมาในฐานะเป็นเหรียญเงินจริงๆนะครับ พวกเหรียญทอง แล้วมันก็จะมีเหรียญทอง ซึ่งใช้คำว่า มีมูลค่าที่มากกว่า แล้วก็หายากมากกว่านะครับ แล้วก็ ในช่วงท้ายของ ยุคกลางนะครับ ช่วงปลายยุคกลางเนี่ย ซึ่งจริงๆมันไม่เชิงปลายนะครับ ก็คือตั้งแต่ late middle age นั่นแหละ ก็คือช่วงสงครามครูเสดที่ผมได้บอกไปนะครับ มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของ การขึ้นมามีอำนาจของพวกพ่อค้านะครับ เอาเป็นว่า ให้เป็นฐานะที่เข้าใจไว้ส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าไปศึกษาเพิ่มได้ก็จะดีนะครับ เพราะว่าที่ผมพูดมาเนี่ยก็เท่าที่ผมหามาได้นะครับ แล้วก็ประมาณนั้นแหละนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้ แล้วก็ ดูเสร็จแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยก็ได้นะ ขอบคุณครับ